สวัสดีครับกลับมาพบกับความรู้ดีๆทางด้านการวางแผนการเงินกับผม MissionBanker วันนี้เราจะมาเจอกันในหัวข้อ 5 ข้อควรรู้ก่อนคิดจะซื้อพันธบัตรรุ่นพิเศษ เราไม่ทิ้งกัน ข้อที่ 1 ซื้อได้เมื่อไหร่ การขายพันธบัตรนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกตั้งแต่วันที่ 14 ไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม โดยคนที่จะสามารถซื้อในช่วงนี้ได้นะครับก็จะเฉพาะคนไทยที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ช่วงที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 20 ไปจนถึงวันที่ 27 พฤษภาคม โดยคนที่จะสามารถซื้อได้ในช่วงนี้นะครับก็คือคนไทยที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และคนไทยทั่วไปนะครับ ช่วงสุดท้ายถ้าเกิดว่าวงเงินยังไม่เต็ม 50,000 ล้านบาทนะครับก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ โดยคนที่จะสามารถซื้อได้ในช่วงนี้นะครับก็คือคนไทยอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป คนไทยทั่วไป และผู้มีสิทธิ์ซื้อ เช่น องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ข้อที่ 2 ซื้อได้ที่ไหน เราจะสามารถซื้อพันธบัตรได้ 2 ช่องทางหลักๆด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกก็คือผ่านแอปพลิเคชัน Bond Direct ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อผ่านช่องทางนี้นะครับ เราจะต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทย และมีตัว Mobile Application ของธนาคารกรุงไทย ช่องทางที่2นะครับก็คือเราจะสามารถซื้อได้ที่ธนาคารพาณิชย์ 4 แห่งก็คือกรุงเทพ กรุงไทย กสิกร และไทยพาณิชย์ ข้อที่ 3 มีพันธบัตรแบบไหนให้เราเลือกบ้าง พันธบัตรรุ่นเราไม่ทิ้งกันนะครับ ก็จะมี 2 ชนิดหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือชนิดอายุ 5 ปี ซึ่งจะครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 และประเภทที่ 2 ก็คือชนิด 10 ปีนะครับ ซึ่งจะครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ 14 พฤษภาคม 2500 ข้อที่ 4 เราต้องลงทุนกี่บาท เราสามารถเริ่มต้นลงทุนได้ที่ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้สูงสุด 2 ล้านบาทต่อ 1 ธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสามารถซื้อได้สูงสุดถึง 8 ล้านบาท ข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย ซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อที่ทุกคนให้ความสนใจกันมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของผลตอบแทนนั่นเอง ส่วนของพันธบัตรอายุ 5 ปีนะครับ ผลตอบแทนก็จะเป็นขั้นบันไดโดยที่ปีที่ 1 อยู่ที่ 2%ปีที่ 2 ถึงปีที่ 3 อยู่ที่ 2.25%ปีที่ 4 อยู่ที่ 2.5%และปีสุดท้ายปีที่ 5 อยู่ที่ 3% นะครับ เฉลี่ยแล้วเราจะได้รับผลตอบแทนประมาณปีละ 2.40%ซึ่งเมื่อเทียบกับพันธบัตรทั่วไปนะครับที่เป็นอายุ 5 ปีเท่ากันนะครับ ผลตอบแทนในพันธบัตรทั่วไปจะอยู่ที่ 2.08% ต่อปี เพราะฉะนั้นแล้วนะครับรุ่นเราไม่ทิ้งกันก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงมากกว่า ในส่วนของพันธบัตรอายุ 10 ปีนะครับผลตอบแทนก็จะเป็นขั้นบันไดเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 อยู่ที่ 2.5%ปีที่ 4 ถึงปีที่ 8 นะครับอยู่ที่ 3%ปีที่ 9 อยู่ที่ 3.5%และปีสุดท้ายปีที่ 10 อยู่ที่ 4%และเราจะได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ปีละ 3%เมื่อเทียบกับพันธบัตรทั่วไปอายุ 10 ปีเช่นเดียวกันนะครับ ผลตอบแทนที่ได้รับอยู่ที่ 2.54%ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเราไม่ทิ้งกันนะครับ จะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าพันธบัตรทั่วไป และเราจะได้รับดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งนะครับ โดยที่รัฐบาลจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกๆ วันที่ 14 พฤษภาคม และ 14 พฤศจิกายน และพันธบัตรเราไม่ทิ้งกันเนี่ยมันจะเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็คือเหมาะกับคนที่มีเงินเย็นนะครับ สามารถลงทุนได้ตั้งแต่ 5-10 ปีขึ้นไป ข้อที่ 2 ก็คือเหมาะกับคนที่ชอบลงทุนแบบความเสี่ยงต่ำๆและข้อสุดท้ายนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทนที่แน่นอนสม่ำเสมอทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น 5 ข้อที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราคิดจะลงทุนในพันธบัตรเราไม่ทิ้งกัน ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักเราไม่ทิ้งกันกันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมาพบกับความรู้ดีๆทางด้านการวางแผนการเงินกับผมได้อีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ